็บมากกันทิ้นเพราะว่าเห็นมากท้่ตามทางกันนล่หลายกันเลยว่าสปภเก็บเนาะนี่มืน้ำเมื่อนี้เมื่อนี้ฝนตกห่ากระเซาคือฝนตกเมื่อเซาหักหักงหักักวกงูหมากงูหังักดก อืไม่ไดด้คิะขามแซ่อิ่มนะคะแล้วก็มีน้ำเจีวให้ด้วยนะคะนี่น้ำเจ๋วให้ด้วยนะคะทุงละร้อยยี่สิบนะคะค่าส่งค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อซองของน้องตุ๊กตาเนาะอ่ามื้อน,นี้เนาะน้องตุก๊กเองสิไปเก็บมากกันทิ่นเพราะว่าเห็นมากระทิ่นตามทางนะหลายๆก็เลยว่าสิไปเก็บเนาะซึ่งอันน้องตุ๊กอยากกินต่บังพวกกก็เลยแบบหาพักกับเนาะไปพักบ้องแล้วนี่พักบ้องมาอยู่แคมป์นี่นะเมืองไทยนะพักบ้องหลายๆเนาะเมืองไทยพักบ้องหลายให้เลยว่าถ้าเป็นอยู่บ้านน้องตุ๊กนะน้องตุกะนะ๊กขนาด จะเก็บผักบล็อนี่ไปส่งตามฮานค้าแต่ว่าอยู่บ้านตทุ่งันมีจะปลูกเอาสลายแบบจะบุค่อยมีแบบนี้มีแต่ก็จะเป็นแบบยูหนองสินะยู่น่องกับข้ยลงเนาะมันก็บเป็นตาเก็บแหละมันขีต้ตมมีพวกมีควยล้งที่น่ล้วก็เดี๋ยวสิไปเก็บผักอ่ากระถินเนาะมากินกับนำเนาะผักกระถิน,ห,นหรือว่าผักเกษตรบดปไทยเอ็มพักกระเเนาะบอ้โหไม่ได้ผักเกษตระเซดโอ้โหโมเดล ใครพ well, so, right. so, ักอย่างบึงูงส์จะว่าเอาตัวเออเราพักกระถินหรือว่าพักกระเส็ดดีนะเน่จะเอ็นในอ่ะแล้วกระเส็ไปเก็บมาจับตามหุ่งเนาะเพราะเหตุกามทางอะไรให้หลายว่าก็เลยมาซื้ไปเก็บเนาะนี่บนน้ำเมื่อนี้่เมื่อนี้ฝนิดตัวคกระเซาคือฝนตกเมื่อเซานนี่น้ำมันเป็นสีแบบทะเลอันนี้น้าบอกคิ้วเสียวนะ ที่แรกว่าตั้งใจว่าสิไปเก็บหอยอยู่แต่ว่าเอฟซีพูดแนะน่ะมาบดจากให้ไปเก็บเพราะว่าน้ําแบบมันเปื้อนสินะย่านแบบกลัวน้ำตุ๊กเป็นอันตรายนะประมาณนี้นค่ะน้ำตุ๊กก็ที่ฟังเขาเอฟซีแล้วก็ที่เขลงไปเก็บเนาะเพราะว่าฝนตกน้ำขึ้นแน่ก็หลงไปบนได้นะคือเก่า,าเนาะน้ำน่าจะแข็งปีละมากเนาะแต่ก็ในี่เพื่อไปซิดป่าแข่งนี่แหละไปลงไปห้างงงไปหน้าเดียวสิไปเก็บผักกะทิมาตัดแตงโมไปก่อน ทางไปนะคะไม่ได้ไกลเลยชิวิหากิบมองงาม ยางเบิง่งลูกยางที่ยางหยอดที่ใส่จอกอย่า,อยา,ยอายอบ,บอกวันเดิมไอ้นนยองตุ๊กจะเริ่มตั้งแต่ที่ไปเนาะถ่ายอันนี้ก็มากระทิน่นโอ้ไม่ก่อนเอาไม่ใช่เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอามาอ,อ่อ,อนๆอ่ะไปเดีย๋ยวหากเก็บเอาก่อนนี่แหละสิ่งที่ฉันต้องกรันเอามาแก่เนี่ยมาก่อนเนี่ยไปกรับแซบยอดมันก็แซบนี่ฝุ่นโอ้ มาเก็บเก็บเอาอันนี้มันแน่อันนี้อันหี่ย้อดมันอ่ะอันนี้ก็ะ,นนะแทบดอกอันมากก้านมันนี่นะเก็บไปไม่ไหลแต่กระบอกเก็บไปหลายดอกเก็บเอาพอกินเนาะเพราะว่ามันบริได้ไก่จากเหือนเลยมันี่เกะเกะขนาดนี้มากขนาดนี้มีน้ำนี่ไงค้างอยู่ใบอีกฟาชิหัวเลย ต้อง,งมักอะไรที่แบบมัน,นอะไรที่อร่อยอร่อยมันชอบจะเหม็นๆประจำเลยโอ้แถวนี้นะเป็นธรมธรมชาติธรรมชาติเลยเนาะมีนกพอมแบบมีนกมีอีกย่างอันมีอันนี้พอมกระหอกบ่มีโมอ,อ,ตอ,อ,โอไตน้ำตกตากามาไปอันอนี้เพื่อลังยกอันุโมงค์ มากแบบนี <Merci. S 2> <Bang S 1> ้นะมากแบบนี <Main S 3> A. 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 ้อ่ะใช่บมากบบโอ้ยมากบบแกเพลงนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยมันแก่คนละนี่มาแก่นี่ต้องออกหวงนี้เาต้องออกหวงนี้ดิค่ะออกห่วงนี้มันช่างร้ายมากเลยเนี่ยโห นี่ควงนี้มันลายมากเลยโอ้โหท้ายสุดไปไกลเลยจะ้ะเข้จริงๆเลยดูสิ่งที่ฉันเอามาไม่ให้มันเกิดขึ้นไหม่เลย <c oughs> มันลายโทษมนม่มักแกแน่มักออดแน่ อุ้ยโอ้ถ้าเป็นอยู่บ้านน้องตุก๊กดน้องตุ๊กสิเกีบเอาไปขายเอาไปส่งตามารานขายตา่ำนะน้องตุ๊กเขายากให้มากกันที่นี้แปลว่าม,า,ามันสามารถเอาไปเ็ดอันกฤษย่างอื่นใดเว้ย ใส่ให้เขาดูเข้าไปบปัด

มังถ้ามานสุกจะเป็นสีเหลืองๆข้างในมันถ้าสุกก็จะแบบเป็นเหนียวๆเนื้อเนือ้อนิดนึงตัวอะไรอะนกอ่ะยานเติบอยู่ดีไป างกัอุ้ยเจอเย็ะมากอันนี้อีกแหละซุกตัวบอลอย่าเบิ้งกันยังพันสุกซับว่าเป็นยังที่ปาร์ตบอกมปนเรื่องนี้นี่ปาร์ตชือเรื่องนี้มากันเห็นเชื่ามาจังไดนตะบานนี่ยเราได้มาเกย์เยมาเนี่ยก็ไม่ได้สูงสุดอ๋อ าม่ค่อยแก้ปัานนอยู่พี่มาแก้จะใช้ออยู่พี่เอาเจลจะอะไรวะจะดดเอาอเอาปก,กติเอ้ยสมัยก็มาเอาตลอดวะบอก ชลีเขบมาได้ฮักเด้อเจ้าไปเพ้่นะเกิดามได้ฮักเด้อเอามาตกแกมเน จไ๊ไงบาดินูกกำลังหา,หา,าเยเแบบนี้ะเล่หัรังเอ้พีสิบ้าห้องคอย่าอย่าซนายขอสนที่ส่ะแค่แบบนี้เลยก่อนไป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 ก็จงกังเก็บงดมากวันผ่อย ไม่ได้ขี้รักซะหน่อยอออข้าเก็บข้าวเมือเพราะว่าต้องไปส่งกล้วยให้แม่หนึ่งเนาะแม่หนึ่ง่นทอดกล้วยค่ะ เห็นผลงามบอเฮ้ยเฮ้ยมาค่อยๆคนงามบอเฮ้ยเฮตอนนี้ต้องตุกเก็บแล้วเก็บแบบพิลึกพิล่ำเนาะเก็บแล้วเราก็สิพากันไปตัดมะฮุ่งเนาะเพราะว่าต้องแระดับ ไปส่งกวยให้แม่หนึ่งก่อนเพราะแม่หนึ่งกำลังถอดกวยอยู่ไปส่งกวยให้แม่หนึ่งมนกับซื้อมาต้บางฮงเนาะซื้อไปเก็บพกกลุ่มกับต้มบหงฮงข้อไปว้าอ้บรรยากาศดีดีเดี่ยวาสายอันนี้เป็นมาพี่ดาวโอน มาขามพี่หวานหน่อยเลขบัญชีอะไรอันนี้น้องตุ๊กเป็นมะขามที่น้องตุ๊กอ่านสร้างมาเนาะและ้วก็เป็นมะขามที่น้องตุ๊กขายออนไลน์คือกันเนาะน้องตุ๊กขายสบู่แน่มะขามแน่แล้วก็ที่ว่าที่หาหลายๆอย่างมาขายเป็นแนวยูนแนวกินเซอเอ็กซีแตว่าอยากให้น้องตุ๊กขายอันกินสินะและ้วน,นี่เป็นมะขามเนาะแล้วเป็นมะขามแซ่บอิ่มนะคะแล้วก็มีน้ำเจียวให้ด้วยนะคะนี่น้ำเจียวให้ด้วยนะคะถุงละร้อยยี่สิบนะคะค่าส่ง ส่งห้าสิบาทนะคะนี่ไอ้อตุกสิบแล้วนะคะบอกรลซาดดีเวอร์นะคะนี่ก็คุณหลายหลายเยคะ่ะที่เมื่อนี้มี f อเพิ่นสั่ง,งตุกสองถุงนะคะเดี๋ยวตุกจะแพ็กไปส่งเพื่อนนะคะแต่ว่าสบู่ขยันทายอีกก่อนนะคะมือวันวันอาคารพูดเนาะสองมือแหละที่เพื่อนจะส่งมาให้เนาะตุกเพื่อนส่งให้ตุ๊กตุ๊กกระซิแพ็กส่งให้เอของให้เอฟีเลยนะคะออ โอเคค่ะเดี๋ยวเราพูสิเกะพักบงนะคะแต่ว่าก็จะเยลยมาอุดหนุนตรงตรงในเดิอไป,ไปเดี๋ยวเราตุ้องมาเก็บผักบงนะคะเพจะเป็นกำลับที่เขาลงตุ๊กนะไม่มีเลยคาร์บัซซส,สบายไม่มีเลยมีแต่คาร์บัซซูอย่างเดียวเพราะว่าเป่าจับแต่ต้องแบบพิจิกานหาเงินตลอดเสีนะ ยิ้อบได้บีคว่าสุสบายคว่าสู้ๆห้ๆๆๆอย่างเดียวักบงนางงาม่พักบอันนี้ยางมันขี้หลๆเนี่ยยางมันหลจะต้องเอาไปเซน้ำเกลือเนี่ยเพื่อที่จะบบให้มันมีาง เพื่อแล้วก็เพื่อค้าเกลี่ยงต้องตุกเองก็ที่เก็บกำครอบพูเนาะเก็บกำครอบพูอ่าที่แม่แม่นึ่งเขเป็นแม่ค้าบอกเก็บกำครอบพูจจกแม่นึ่งเนาะเพื่อแบบเพื่อได้มีโอกาสได้แบบไปพัฒนาต่อที่บ้านขนาดแบบบางทีบ้านน่าจจะแบบอ่าขายของหรือว่าให้น้ำขายให้นิยงขายออนไลน์สิน้งองติ่งก็จะได้มีวีซาว่าเพื่อที่จะไป พัฒนาบ้านตัวเองดู อตอนนี้เราตัวเองก็กินแล้วไปเที่ยมหอยนองลกาคือเมืเ่อแหงนองก็คือแบบเออเข้าวากินน้ำกินแตงัมหูแซ่บๆนะคะแล้วก็เมืม่อนี้นเราตัวเองก็ซิมแพ็คของเนาะเมื่อแหงก็ซิไปส่งเนาะเพราะว่ามาขามเนาะที่มาขามที่ลงตุกมาให้เบิ้งต้นมาขามแท่อินนะคะรวมละร2 0ยี่สิบาทเองนะคะตอนนี้มีพร้อมสง่งแล้วนะคะสามารถมา,อ,าอุดน้องตุกได้เด้อตัวเองกะทามาได้กําไรหลายบอกอะโอ้ยหนึงติดตา ถามาได้กําไรหลายบ่กําไรบบได้หลายเนาะเพราะว่าขายแพงหลายกับที่แบบขายแพงลายกับแบบวบมีคนซื้อสินะกับแบบขายในราคาที่ถูกเนาะแบบยังเ้นว่าอ่าฮับมาสาวบาทสินะมาข่ายกับประมาณสักสองบาทสามบาทสช่นะแต่ว,ว่าฮับมากินกําไรพวกลายเพราะว่าแบบน้องตู้เคยฮับของมาในตอนที่ตู้ขายของออนไลน์ตอนที่อยู่อุดรเนาะ ก็คือขายของแบบเอาตุ้กีินกำไรห้าบาทนี่แหละโตอตอเสื้อตัวหนึ่งกํากำไรห้าบาทนี่แหละก็คือเอฟซีือกตีว่าเออมันแพงสีนาต้องตุวกองกันเลยว่าก็เลยคิดว่าฮับมาในราคาที่แบาว่ามันน่ารักะเอากำไรในเดียวก็พอเนาะก็คือเก็บน้อยไปเดียวก็เสีไดายเนาะตุ้กกับประหยัดใช้เงินแหละกะประหยัดการใชจ่ายของตัวเองอะไรที่โปจจำเป็นกับโปรเสื้ออะไรที่จำเป็นกับจางซื้อเนาะเพราะว่า อนนี้ราได้ยูทูบบหันแบบบะหันเข้าบะหันได้ใช่นะก็เลยแบบต้องดิลุนย่างที่สุดเลยเนาอะ,อะนั่นแหละเดี๋ยววิดีโอนี้เขาเองก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะภัยที่มาคลิปขอ,อตุ๊กเนอะก่อ,อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กที่คิดต่อไปในเด้อเดี๋ยวน้องตุ๊กขอตัวไปเตรียมของไปส่งให้เอกซี่ก่อนเนาะบาย